ระยะหลังๆในโลกของเศรษฐกิจและการลงทุนจะได้ยินคำนี้นะครับบอกว่าหุ้น 7 นางฟ้าของสหรัฐอเมริกา หลายคนตั้งคำถามว่ามันคืออะไร ที่บอกว่ามันใหญ่มากจนกระทั่งกลายเป็นเดอะแบกนะครับของตลาดทุนโลกและตลาดทุนสหรัฐไส้ในเขามีอะไรคลิปนี้มีคำตอบครับ เบื้องต้นทีเดียวครับ เอาสั้นๆแบบนี้เลยนะครับบอกว่าหุ้น 7 นางฟ้านะครับในบรรดานะครับดัชนีที่เรียกว่า S&P 500 ซึ่งเป็นดัชนีนะครับของหุ้นของบริษัทใหญ่ๆของสหรัฐอเมริกา ชื่อก็บอกแล้วว่า S&P 500 มีอยู่ 500 ตัวครับแต่ว่าในปีที่ผ่านมามีอยู่ 7 ตัวครับที่สร้างผลงานที่โดดเด่นมากจนทั้งคนต้องหันมามองนะครับมีคนที่เขาตั้งชื่อไว้บอกว่า Magnificent Seven หรือว่า 7 มหัศจรรย์คนที่เขาให้นิยามแบบนี้เอาไว้ก็คือคนที่ชื่อว่า Michael Hartnett นะครับเป็นนักวิเคราะห์จาก Bank of America ได้ให้ความหมายเอาไว้นะครับของ 7 บริษัทนี้ในปีที่แล้ว ถ้าบอก 7 ก็ต้องถามว่าแล้ว 7 นี้คือใครกันบ้าง 7 นี้คือบริษัทเทคโนโลยีครับ อันได้แก่ 3A คือ Alphabet Amazon Apple 2M Meta Platforms ก็คือ Facebook นี่แหละครับ Microsoft Nvidia ครับ อันนี้ตัวใหญ่เลย หลายคนอาจจะถามว่า Nvidia ทำอะไร ผลิตนะครับชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์แบบที่เป็น High End คือระดับสูง แล้วก็ Tesla ก็คือบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่หลายคนบอกว่าเขาไม่ได้ทำแค่นั้น เพราะเขาทำอีกหลากหลายอย่างด้วยกัน แต่ทั้งหมดนี้รวมกันเป็น 7 นางฟ้า Magnificent Seven นะครับท่านอาจจะถามว่าแล้วยังไงเหรอนะครับอย่างที่บอกครับ S&P 500 คือดัชนีที่รวบรวมนะครับบริษัททั้งหมดเอาไว้ 500 บริษัท 493 บริษัทอาจจะไม่ได้เติบโตรวดเร็วเหมือนกับ 7 ตัวนี้ ทีนี้หลังจากที่ 7 ตัวนี้เนี่ยมีมูลค่าหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนี่เนี่ยนะครับมาดูนะครับว่ามูลค่าการตลาดก็คือเอาราคาหุ้นต่อตัวเขาคูณจำนวนของหุ้นออกมาเสร็จปั๊บจะพบว่าแค่ 7 บริษัท แต่มีน้ำหนักถึง 29.2% ของมูลค่าตลาดรวมของ S&P 500 มีความหมายว่าอีก 493 บริษัทรวมกันมีแค่ประมาณ 70% เศษๆในขณะที่แค่ 7 บริษัทนี้รวมกันแล้วเกือบเกือบจะ 30% เลยนะครับทีนี้ถามว่าทำไมหุ้น 7 ตัวนี้ถึงได้แรลลี่แบบนี้จนกระทั่งบางคนเรียกกันว่าเดอะแบกครับเพราะปีที่แล้วตลาดหุ้นสหรัฐเติบโตเยอะมากแต่ส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าได้แรงขับเคลื่อนจากเดอะแบก 7 ตัวนี้นะครับข้อแรกเลยครับบริษัททั้ง 7 นี้มีลูกค้าอยู่ทั่วโลกไปเลยนะครับอย่างที่บอกมูลค่าของเขาเป็นสัดส่วนแล้วประมาณเกือบเกือบจะ 30% ครับของ S&P 500 มูลค่าตลาดของพวกเขา 13.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐลองไป convert เป็นเงินไทยดูครับจะเป็น 480 ล้านล้านบาทหันมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยกันบ้างขนาดเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ประมาณ 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ 18 ล้านล้านบาทมีความหมายว่า 7 บริษัทนี้มีมูลค่ารวมนะครับเทียบกันแล้วเนี่ยเท่ากับ 27 เท่าของเศรษฐกิจไทยเอาแค่ 7 บริษัทนะครับมีขนาดใหญ่กว่าประเทศไทย 27 เท่านะครับสำหรับบริษัท 7 บริษัทนี้เขามีลูกค้าอยู่ทั่วโลกท่านลองดูสิครับ Apple มีลูกค้าทั่วโลกไหมครับ Tesla Microsoft นะครับ Nvidia ที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่มันเป็น power ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ Alphabet หรือว่า Google นะครับนี่เอาไม่ต้องครบ 7 ตัว ท่านก็จะพบบริษัทเหล่านี้มีฐานลูกค้าอยู่ที่ทั่วโลกเลย พูดง่ายเป็น global product and services company นะครับข้อที่2เลยครับกระแสของสิ่งที่เรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์สิ่งที่จะมาพลิกโลกใบนี้ตลอดไปนะครับ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับคือเทคโนโลยีใหม่ที่โลกนั้นจะต้องใช้ในอนาคตอย่างแน่นอน และหลายคนก็เชื่อนะครับว่า AI จะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกใบนี้นะครับและหากว่าใครเริ่มต้นเข้าไปในอุตสาหกรรมนี้ก่อน บุคคลเหล่านั้นในอนาคตก็จะมีรายรับที่สูงตามไปด้วย สิ่งนี้ก็เลยดันนะครับมูลค่าหุ้น7ตัวนี้ให้ปรับตัวสูงมาก ข้อที่3เลยครับก็คือความคาดหวังในรายได้ กับอัตรากำไรที่สูง ตัวราคาหุ้นเองเขาเรียกว่าเป็นตัวที่บอกว่าอนาคตเนี่ยคนเชื่อหุ้นตัวนี้ขนาดไหน บางคนเรียกภาษาฝรั่งว่า leading indicator แต่ทีนี้ต้องมาดูนะครับว่า ราคาหุ้นจะเป็นยังไงที่สุดก็ต้องมาดูว่าแล้วผลประกอบการของพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง 7 บริษัทเหล่านี้มี AI ครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับเป็นเทคโนโลยีที่คนเชื่อว่าในอนาคตจะต้องเกิดอย่างแน่นอนนะครับนโยบายของหุ้นเหล่านี้ไม่ใช่หุ้นปันผลครับเพราะเชื่อว่า พอมีเงินมาปั๊บมีรายได้สูง เอาเงินก้อนนั้นมาพัฒนาต่อเนื่องอย่าเพิ่งไปจ่ายให้กับผู้ถือหุ้น ผู้ถือหุ้นก็สามารถที่จะเดินหน้า แล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับประโยชน์จากการที่ราคาหุ้นเหล่านี้ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยมีความหมายว่านักลงทุนเองนะครับยังคงที่จะเชื่อมั่นในบรรดาหุ้น 7 ตัวนี้อย่างต่อเนื่องไปด้วยนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วนะครับว่าหุ้น 7 ตัวนี้จะไปถึงไหน ตอนนี้ NVIDIA ราคาสูงสุดเลยนะครับเพราะเป็นผู้ที่ผลิตชิปและเซมิคอนดักเตอร์ที่อยู่ข้างหลังอุปกรณ์ต่างๆจำนวนมากมาย อยู่เบื้องหลังของ quantum computing บางตัวกำลังจะเริ่มต้นคิดถึง AI ใน step ต่อไป แต่ก็ต้องดูแลครับว่าและผลประกอบการของพวกเขานั้น สอดรับกันกับความคาดหวังของตลาดมากน้อยขนาดไหน ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบนะครับและอยากติดตามเนื้อหาดีๆจากรายการเศรษฐกิจติดบ้าน ท่านสามารถติดตามได้ผ่านนะครับเพจสาระดีไทย PBS และทุกช่องทางของ ThaiPBS ครับ